สวัสดีค่ะ เจนนี่จากร้าน Penguin Mobile ค่ะ
ครับผมก็เติ้ลจาก Penguin Mobile นะครับ วันนี้เรามี iPad Pro สองพันยี่สิบ
ค่ะ ใช่ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ
สีของมันเนี่ยมันสี Silver นะครับ
ใช่
ก็ตัวนี้มันจะเป็นตัว demo ที่ว่า จะเป็นจะต้องขึ้นไปโชว์ที่ศูนย์แต่ว่าศูนย์เขาไม่ได้ขึ้นโชว์ก็คือมันกลายเป็นเครื่องที่มันไม่ผ่านการใช้งานใดๆ
ใช่
ก็เป็นเครื่องมือหนึ่ง ส่วนราคาเนี่ยประหยัดกว่าราคาศูนย์พอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เจนนี่มาโชว์ข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ นี่นะคะข้างในก็ iPad ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใหม่มากนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆนะคะ
ครับก็เนี่ยฮะยังอยู่ในซีลอยู่ในซองเลยเลยครับผม
ใช่
ครับนี่
ข้างในก็จะมีเป็นสายชาร์จให้ค่ะ แล้วก็
สายชาร์จ C to C แล้วก็หัวชาร์จ fast charge ครับ ก็คือถ้ามี iPhone อยู่แล้วแล้วใช้ iPad ด้วยเนี่ยใช้ใช้ชาร์จ iPhone ได้เหมือนกัน
ได้เลยตัวนี้
ส่วนถ้าใครสงสัยว่าในกล่องคู่มือเนี่ยมีอะไรบ้าง ในกล่องคู่มือของตัว Demo จะมีแค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับ จะไม่มี Apple Sticker แล้วก็จะไม่มีเข็มจิ้มซิม ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัว cellular ใส่ซิมได้นะครับ อืม
ค่ะ
สเปคของตัวนี้ก็เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งความเร็วเนี่ยยังยังเร็วพอสมควรพอแบบพอพอพอเหมาะกับยุคปัจจุบันสามารถใช้งาน เรียนใช้เรียนใช้ทำงานใช้ตัดต่องานอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวที่เราขายนะครับก็คือใส่ซิมได้
ค่ะ
ฉะนั้นคุ้มแน่นอน
ราคาก็จะถูกกว่าในศูนย์ด้วยนะคะตัวนี้
คือราคาเปิดตัวเนี่ยมันเปิดตัวที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ แต่ว่าราคาที่ขายอยู่ในร้าน Penguin Mobile นะคะ จะอยู่ที่ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทักมาสอบถามเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะมาดูที่หน้าร้านเราก็ได้นะครับ อยู่ที่มาบุญครองชั้นสี่นะครับ ก็คือเราเปิดกันทุกวัน ถ้าวันไหนเราปิดเราจะอัปเดตบนเพจก่อน ไงก็ฝากติดตามเพจ Penguin Mobile ด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ
ครับผม ไปแล้วนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ